อัคคี เป็นอะไรของเขาเนี่ย สร้อยประคำ เราทิ้งไว้ทำไมเนี่ย อัคคี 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 นั่นนายหรือเปล่าอัคคี
ตามมาทำไม ฉันบอกแล้วไง คุณอยากอยู่คนเดียว
อัคคี นี่ นายเป็นอะไรกันแน่ฮะ
ฉันไม่ได้ไปอะไร กลับไปซะ
ฉันไม่กลับ จนกว่าจะรู้ว่านายเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย อัคคี อัคคี
อย่าเข้ามา
อัคคีอัคคี อัคคีเดี๋ยวก่อนอัคคี อัคคี อัคคีนายเป็นอะไรไงอัคคี
ตาย
อัคคีอัคคีไอ้อัคคี ไอ้ อัคคีมันเป็นอะไรของมันเนี่ย
มันช่วยกันดูก่อน
พี่ มันเกิดอะไรขึ้นวะ ไม่รู้อะ
bugaboo inter